ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ howto บวกกับ challenge เบาๆนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเครื่องสำอางที่เราจะมาทำ howto ลุคนี้จะเน้นไปที่ลิปสติก 3-4 สีประมาณนี้นะคะ ก็จะ create ลุคออกมาให้ได้ประมาณนี้ เป็นลุคแบบนัวๆชมพูพีชๆรับซัมเมอร์นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะชอบโทนสีนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ การแต่งหน้าลุควันนี้ก็คือจะใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้น เน้นแต่งง่ายแต่งเร็วประหยัดเวลา สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวัน วันไหนตื่นสายอยากไปเรียนแต่ไม่ทันแล้วอยากแต่งหน้าก็หยิบขึ้นมาแต่งกันได้เลยนะคะ เพราะว่าง่ายมากๆ อาจจะมีส่วนอื่นบ้างที่เราไม่ได้ใช้ลิปสติกนะคะ เช่นรองพื้นหรือว่าคิ้วบ้าง เพราะว่าถ้าจะให้ใช้ลิปสติกหมดเลยมันก็จะหน้าดงหน้าแดงกันไป โอเค ก็ไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอ้ยแต่จริงๆลุคนี้เนี่ยก็สามารถแต่งไปออกงานได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำผมให้มันแบบแต่งชุดฟูฟ่องก็โอเคเลยอ่ะก่อนอื่นนะคะลิปสติกที่วันนี้เราจะมาใช้กันเนี่ยเป็นของยี่ห้อ oh my tint นะคะ หน้าตาเป็นลิปจิ๋วแบบนี้ขนาด 3 ml ราคาน่ารักมาก 99 บาทเท่านั้น ก็มีทั้งหมด 9 สีนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้มิจะทำการ swatch ให้ดูไปด้วยเลยว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นสีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สวยทั้ง 9 สีเลย ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เรา swatch เสร็จคือสีเขาจะมีความเกาๆตุ่นๆนัวๆ คือบิงเนี่ยชอบสีสไตล์นี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งก่อนสำหรับแก้มเนี่ยบิงจะลงเป็นสีเบอร์ 04 จะเป็นสีออกชมพูเบาๆนิดนึง ก็ลงตรงแก้มนะคะ ก็จะเน้นแต่งแบบง่ายๆเนาะ จะเห็นว่าของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเกลี่ยง่าย เพราะว่าถ้าลิปสติกบางยี่ห้อที่มันมีความ matte มากเนี่ย เวลาเกลี่ยมันจะชอบเป็นปืดๆเนาะ แต่อันนี้คือแบบแค่ใช้มือถูๆมันก็เกลี่ยไปกับผิวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะบิงก็จะใช้เบอร์ 04 เหมือนกันทาลงที่เปลือกตา ต่อไปนะคะบิงจะใช้สี 03 นะคะ มันจะออกแบบว่าส้มๆพีชๆแปะลงมาอีกทีนึง อันนี้ก็จะเน้นช่วงแบบตรงตาข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นว่าสีมันมีความไล่สีเข้าไปแล้วนะคะ แต่บินจะแปะที่ตาล่างนะคะ 1 จุดก็พอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะได้ตาที่แบบไล่สีค่อนข้างสวยงามแบบส้มออกไปชมพูเนาะ แล้วก็ง่ายมากๆเลยอันนี้ เสร็จแล้วบินได้ขอใช้อายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าถ้าใช้ลิปสติกเขียนเนี่ยบินกลัวว่ามันจะอยู่ไม่ทนเนาะ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมนะคะ เราจะทำทุกอย่างให้ง่ายและเร็ว เพราะมันเป็นการแต่งหน้าที่แบบเร็วมาก ต่อไปเดี๋ยวจะลงสีเบอร์เดิมนะคะ เบอร์ที่เมื่อกี้ลงไปก็คือเบอร์ 3 นี่นะคะสีเบอร์ 3 ที่ทาออกมามันก็จะเป็นตุ่นๆนะคือบิงชอบสีแบบนี้มากเพราะมันจะทาแล้วจะดูแบบหน้าสดใสขึ้นมานะคะแล้วต่อไปคือมันต้องมีอะไรมากกว่านี้เพราะบิงเป็นคนที่ไม่ทาลิปสติกสีเดียวบิงจะใช้อีกเบอร์หนึ่งอันนี้เป็นสีเบอร์ 6 นะคะบิงจะทาข้างในนะคะให้มันเป็นเหมือน tint เนี่ยที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันดูแบบไม่ได้ matte แบบติดปากจนแบบปากแตกอะไรอย่างเงี้ยคือพอทาแล้วยังมีความชุ่มชื้นนะคะแค่ใช้นิ้วก็แบบเกลี่ยๆอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบไล่สีแล้วอะเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อครีมมูสซึ่งเนื้อครีมมูสเนี่ยมันจะมีความเกลี่ยง่ายมากกว่าเนื้อแบบอื่นนะคะแล้วก็มีความไม่ตกร่องด้วยนี่นะคะเสร็จแล้วสีปากอันนี้ลิปราคา 99 แต่สีออกมาดูโอเคมากๆเลยนะคะบิงว่าหลายๆคนน่าจะชอบสีสไตล์นี้เพราะมันเป็นสีโทนแบบสาวเกาหลีสุดท้ายบิงจะใช้สีเบอร์ 9 นะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆทำแบบ contour นะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทาเยอะมากเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้มาเป็นแนวแบบว่าส้มๆพีชชมพูชมพูตุ่นตุ่นนัวๆนะคะรับ summer นิดนึงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเพราะว่าจริงๆแล้วลุคนี้มันเป็นลุคที่แต่งค่อนข้างง่ายเราสามารถประยุกต์ของใช้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาแต่งก็ได้นะคะพอลิปสีหนึ่งเนี่ยก็สามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะทาได้เลยแต่จริงๆแล้วลุคนี้บิงก็ใช้เครื่องสำอางที่ค่อนข้างน้อยชิ้นนะคะก็จะมีใช้ที่เขียนคิ้วใช้ cushion นะคะแล้วก็จะมีพวกอายไลเนอร์อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าจะให้ใช้ลิปสติกทามันก็จะแบบกลัวจะไม่สวยไงแต่จริงๆแล้วลุคนี้ง่ายมากจริงๆเหมาะกับวันไหนที่เร่งรีบนะคะแล้วก็ไม่อยากแต่งหน้าเยอะๆอยากแต่งแบบเร็วๆแล้วออกจากบ้านเลยก็หยิบลิปสติกปัดๆๆปุ๊บออกเลยค่ะรับรองว่าแบบสวยปังแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะคะหลายๆคนอาจจะอยากได้ลิป Oh My Tint นะคะซึ่งเป็นลิปเนื้อละมุนคือมันเนื้อแบบมูดๆจริงๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้เขาก็มีขายที่ Instagram Facebook นะคะแฟนเพจตามนี้นะแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Eve and Boy ทุกสาขานะคะเขาก็จะมีวางจำหน่ายอยู่ใครอยากเข้าไปลองสีก่อนลองเนื้อลองสวอตเล่นนะคะสีไหนเข้ากับฉันก็สามารถเข้าไปหน้าร้านได้แล้วก็มีขายกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะจ๊ะก่อนจากกันไปนะคะทางเราก็อยากจะมาแนะนำ3สีที่บิงชอบของแบรนด์นี้นะคะเพราะว่าบางคนก็อาจจะเฮ้ยคิดไม่ออกสีไหนสวยช่วยเลือกหน่อยถ้าให้บิงเลือก3สีนะ03จะออกแบบว่าส้ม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 ตุ่นตุ่น06 06จะเป็นชมพูแบบเข้มๆหน่อยคือทาออกมาจะประมาณที่ปากบิงตอนนี้แล้วก็สีสุดท้ายคือเบอร์08 08จะเป็นสีออกแบบแดงๆเข้มๆเลยเอาไว้ทาด้านในปากบิงว่า3สีนี้เนี่ยทาแล้วสวยแล้วก็เอาอยู่แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย